ช่วงนี้มีรายรับเข้ามามาก แต่รายจ่ายก็มากเป็นเงาตามตัวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีรายรับเข้ามามาก แต่รายจ่ายก็รออยู่มากมายเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์นำเงินไปลงทุนต่อยอด ขยับขยายธุรกิจการค้า เงินที่ลงทุนนั้นเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวการเงินโคจรเป็นมหาอุดนะคะ มหาอุดแปลว่ามากมายนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันดาวเป็นมหาอุดในเรือนอริค่ะ หมายความว่าคุณจะต้องนำเงินไปต่อยอดลงทุนนะคะ เพื่อให้เงินนั้นงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมาค่ะ อีกประการหนึ่งก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าทรัพย์สิน โคจรเป็นนิจนะคะ นิจดับอับแสงนะคะ ไม่มีกำลัง นอกจากเป็นนิจแล้วยังโคจรเป็นนิจในเรือนมรณะด้วย หมายถึงทรัพย์สินเสียหายนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ต้องเตรียมเงินไปซ่อมแซมทรัพย์สินด้วยนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณฟุ่มเฟือย บริหารเงินไม่ดี มีเกณฑ์ที่จะสะดุดติดขัดได้ค่ะในเรื่องของการงาน ช่วงนี้เป็นช่วงของการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะ แก้ไขแล้วแก้ไขอีกไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนอริโคจรเล็งดวงชะตาของคุณอยู่ และคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องมีปากเสียงปะทะคารมนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน งัดข้อกันอยู่เนืองๆนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวอังคารกับดาวพุธเป็นคู่วิวาทะ สถิตโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนการงานของคุณนะคะ ช่วงนี้จำเป็นจะต้องอารุ่มอร่วย ใช้ความประนีประนอมนะคะ แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือนสุภะ หมายความว่าคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะ คนรอบตัวก็มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของเราให้สำเร็จราบรื่นไปได้นะคะ จำเป็นต้องใช้คนรอบข้าง หรือว่าหาคนที่มีศักยภาพมาช่วยแก้ไขปัญหาให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีค่ะในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คนที่มีคู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกลคู่ครองนะคะ ทำให้ช่วงนี้ต้องคิดถึงกันเป็นพิเศษนะคะ ห่วงใยกันนะคะ ก็เป็นสภาวะของความทุกข์อย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวคู่ครองโคจรเข้าเรือนมรณะแก่ดวงชะตานะคะ ในส่วนของคนโสด ช่วงนี้จะได้พบรักจากต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าคนไกลๆจะโคจรมาหานะคะ แต่ว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะ เช่น กินอาหารไม่ตรงเวลา กินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ หรือคนที่ลดความอ้วนลดน้ำหนักนะคะ กินน้อยเกินไป อันนี้ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เนื่องจากว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินก็คือดาวศุกร์โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตนนำมาอธิษฐานได้แก่เหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดี และใช้สีผึ้งอสุรินทราหู รุ่นพระยันสุริยันจันทรา เพื่อปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ ใช้สีผึ้งช่วงนี้ การเจรจาจะสำเร็จสัมฤทธิ์ผล เนื่องจากว่าดาวพุธกับดาวอังคารช่วงนี้สถิตโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนการงานนะคะ ก็จะมีปัญหา มีการทะเลาะ มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ใช้สีผึ้งก็จะช่วยแก้ไขปัญหาไปได้เป็นอย่างดีค่ะ